มาเด้อพี่น้องมานี่พากินหมูกระทะ น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองเลยครับมานี่ นกหงส์หยกครับเป็นเซฟ อีกอันหนึ่งก็ซื้อมาครับขวดหนึ่ง
ซ่องหยังเจ้าซื้อซ่องอีหยัง
แบบซีแม็ก มีหัวน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มปลาด้วยเนี่ย น้ำปลาใส่ชูรสเนี่ย
<coughs>
นี่ครับพี่เซนเตอร์ครับ ตั้มคาออดิโอ เฮ็ดเครื่องเสียงครับพวกนี้เฮ็ดได้เบิดซ่อมได้ทุกอย่าง มาเบิ่งหมูด้วยปะเนี่ยโอ้ หั่นเองกับมือเลยนี่ หมูซื้อตลาดนัดโลร้อยหกสิบบาท มีตอนห้าเฮี้ยนมันนะ
พี่มีน้ำซ่าพร้อมพี่
เออนี่
น้ำซ่าน้ำซ่า
มีน้ำซ่าบ้างครับ
ซ่าซ่าเขียว
ซ่าเขียวไอ้ ลิเวอร์พูลเนาะอันนี้เนาะซ่าลิเวอร์พูลครับอันนี้ครับ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งก็สิฮู้เนาะซ่าลิเวอร์พูลคือหยัง มีฮอดผักครับนี่ เกิดหยังเฮ็ดเข็มเนาะ
เราคือบ่ไปทายข่อยตอนข่อยได้หนูวะ
โอ้บ่ได้ไปเนาะดักหนูเดี๋ยวจะพามือใหม่เดี๋ยวพาไปเบิ่งเขาดักหนูดอก
ยาง ยางไต่ปุ๊บหนูหอกกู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 
นี่ครับน้ำซ่าลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลท่องเนาะนี่
<laughs> เขากลัวหนูเขายังมีหยอดไหลเนาะกลัวกลัวหนูใส่หม้อ กลัวหนูครับ
กระทะพร้อมแล้วเดี๋ยวได้คนกินครับถ้า ถ้าพี่เซนเตอร์อีกคนหนึ่งอยู่คนมาอยู่ ถ้าเลิกงานอีกคนหนึ่งก็นอนเล่นโทรศัพท์ครับ
กระทะ หมูกระทะแบบไฟฟ้าสมัยใหม่ครับบ่ต้องใส่เตาถ่าน
อืม
ประหยัดพลังงาน
กระทะไฟฟ้าสดไหม คนน่ะเตาขนาดน้อยคนหนึ่งสี่คนน่ะ มันสิคู่ให้กินมาดอก คนน่ะเบิ่งก่อนเบิ่งเครื่องก่อนเลยโอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับช่องเป๊ปซี่แม่ครับช่อง
นั่นน่ะ
มาใหม่ครับผม
หมูไม่ได้ตอนยังไง
หนุ่มอุบลคนโก้ บ้านหน้าสวงซิตี้ครับผม
ไม่ได้โปรโมทด้วยน้ำจิ้มแต่ว่านี่มันแซ่บอยู่เนี่ยแซ่บแซ่บเขาว่าแซ่บ
ไปสู้ยี่ห้อเด้อเขาบอกเจ้าเด้อ บ่ได้จ่ายเขาบ่ได้จ่ายเด้อ
นี่ครับพี่เซนเตอร์ผม ไอ้ตั้มหนุ่มอุบล คนโก้ครับขี่มิลาดเครื่องเสียงดังๆติดต่อได้นะครับ ถามหมูอยู่เดี๋ยวตอนหนาที่มาถ่ายเบิ่งใหม่ หมูเต็มกระทะเลยครับ